เกษตรกรหลายๆท่านนะความเข้าใจผิดว่าเชื้อสาเหตุเนี่ยไม่ใช่เชื้อรา มันเกิดจากเพลี้ยจักจั่นฝอย
สอบถามการรักษาโรคก้านธูปใช้ยาอะไรรักษาครับ ก้านธูปนี่เป็นกันเยอะเนาะปะ
เป็นกันเยอะมาก แต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมเกษตรกรหลายๆท่านนี่แหละไม่รู้ว่าอาการอย่างนี้คือก้านธูปคือกิ่งแห้ง แล้วก็เกษตรกรหลายๆท่านนะที่ผมสัมผัสมาเนี่ยความเข้าใจผิดว่าเชื้อสาเหตุเนี่ยเขาจะมองว่าไม่ใช่เชื้อรา มันเกิดจากเพลี้ยจักจั่นฝอย อันนี้จะให้มีความแตกต่างกัน ผมก็บอกว่าวิธีดูง่ายๆก็คือถ้าเกิดจากเพลี้ยจักจั่นฝอยเนี่ยใบที่ถูกทำลายเนี่ยนะมันจะไหม้แล้วก็ขอบใบจะม้วนขึ้น นะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดคุณฉีดยาเพลี้ยไปทั้งหมดแล้วเนี่ยถ้ามันหายนะก็โอเคแล้วมันก็จะเกิดไอ้ตัวการแตกใบใหม่ แต่บางครั้งเพลี้ยจักจั่นฝอยเนี่ยมันเป็นพาหะนำโรคไอ้ตัวก้านธูปพอตัวนี้ตอนนี้สำคัญแล้ว ถ้ามันเป็นพาหะนำโรคด้วยเนี่ยพอมันทำให้ใบร่วงแล้วขณะเดียวกันเชื้อไอ้ตัวลาซิโอดิพดีเนี่ยมันก็เข้ามาทางไอ้ปากใบของเขาอะเข้ามาทางต้นที่มันดูดกินน้ำเลี้ยงอะตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นโรคแล้วมันจะเริ่มเป็นมันจะสังเกตว่ามันจะแตกต่างจากครั้งแรก ครั้งแรกที่คุณฉีดยากำจัดเพลี้ยปั๊บเนี่ยมันจะแตกใบใหม่แต่ครั้งนี้เหมือนกันมีอาการเหมือนกันหมดแต่คุณฉีดแล้วเพลี้ยตายแต่ไม่แตกใบไม่แตกตาใบตรงนี้แหละเป็นโรคก้านธูปแล้วเพราะว่าเชื้อไอตัวลาซิโอเนี่ยมันเข้าไปในทางปากใบเข้ามาทาง ใบพืชแล้วแล้วมันก็จะลามขยายไปเรื่อยๆการเกิดโรคก้านธูปเนี่ยมันเกิดจากเชื้อลาซิโอดิพเดียเป็นเชื้อราตัวหนึ่งยาที่กำจัดได้นะมันก็คือลาแทมบริษัทจะให้ใช้ลาแทมยาแอนเทอร์เพราะอะไรเพราะว่าขณะที่คุณเป็นก้านธูปเซลล์มันจะไม่แข็งแรงพอไม่แข็งแรงปั๊บเนี่ยไอตัวแมลงโดยเฉพาะมอดเนี่ยมันจะเข้าทำลายได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า 1 คุณใช้ลาแทมไปแล้วคุณจะต้องใช้แอนเทอร์เพื่อกำจัดมอดขณะเดียวกันกำจัดไอ้พวกแมลงปากดูดทั้งหลายเช่นเพลี้ยจักจั่นฝอยซึ่งจะมาเข้ามาใหม่นี่แหละหรือว่าตัวที่อยู่กับเราก็ฆ่ามันซะมันจะได้ไม่บินไปที่อื่นอยู่นอกสวนเข้าไปในสวนหรือว่าจากสวนเราไปอีกสวนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ฆ่าได้
สรุปนะว่าโรคก้านธูปเนี่ยแนะนำใช้ลาแทมคู่กับแอนเทอร์ในการรักษาแล้วก็ป้องกันค่ะ
ครับ ครับครับ